ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาวะภูมิอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม โดยภาพรวมสำหรับเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็คาดการณ์ว่าประเทศไทยก็ยังได้รับอิทธิพลจากพายุซูริกอยู่นะครับ ซึ่งได้แปรสภาพเป็นพายุดีเปรสชันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่อนกำลังลงนะครับ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผม เกือบทั้งวันครับ อยู่ทางนี้ทั้งวัน วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะเคลื่อนตัวไปทางภาคเหนือนะครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้นก็อาการน่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน และก็ฝั่งอ่าวไทย โดยฝั่งอ่าวไทยก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงครับ ในโซนนี้ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นทุกจังหวัดนะครับ เมื่อวานนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกทั้งวันครับผม ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลาง บางชั่วโมงก็อาจจะตกหนักด้วยนะครับ โดยเฉพาะแถวจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นะครับ สำหรับค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาทางจังหวัดนครพนม โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่อาศัยนี้ก็ตกมานะครับผม ฝนตกเรื่อยๆ ช่วงแรกๆก็ตกหนักครับผม หลังจากตัดต่อคลิปเสร็จก็เริ่มตกหนักแล้วครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นมาครับผม จนถึงประมาณตีห้านะครับ โดยส่วนโดยภาพรวมตีห้าก็เริ่มมีฝนน้อยลง ช่วงนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ตกโปรยปลายลงมาเรื่อยๆ ที่จังหวัดนครพนม เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันซูริกนะครับผม โดยตรงครับ เป็นด่านหน้าแรกของ ประเทศไทยโดยเฉพาะแถวทางโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬหนองคาย นครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีได้ข่าวว่าทางอำนาจเจริญและอุบลราชธานีก็เริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมดูในลักษณะคล้ายๆกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกลงมาโปรยปลายลงมาเรื่อยๆครับบางครั้งบางชั่วโมงก็มีลมกำลังค่อนข้างปานกลางนะครับ หมุนเวียนหรือแปรปรวนบ้างในบางพื้นที่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาโดยเฉพาะการสัญจรไปมาครับผมเนื่องจากว่าทัศนวิสัยก็อาจจะน้อยลงนะครับผมฝนตกถนน อาจจะมีน้ำท่วมหรือน้ำไหลผ่านทำให้การการจราจรค่อนข้างลำบากนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสาร การเคลื่อนตัวของพายุซูริกด้วยนะครับผมโดยได้แปรสภาพเป็นพายุดีเพรสชันกำลังอ่อนแล้วครับเรามาติดตามการประกาศของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยประกาศในฉบับที่สิบสองครับผมในเวลาตีสี่ของวันที่ยี่สิบกันยายนพบว่าพายุโซนร้อนซูริกบริเวณประเทศลาวได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วโดยมีศูนย์กลางบริเวณแขวงคำม่วน ประเทศลาวห่างไปจาก ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครพนมประมาณร้อยกิโลเมตรนะครับพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันทิศเหนืออย่างช้าๆคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับผมจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ครับผมในวันที่ ยี่สิบ กันยายน โดยคาดการณ์ว่าภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำปางลำพูนพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีครับส่วนทางภาคกลางนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะตก อยู่ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั้นจังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดทางภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะตกหนักอยู่แถวบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้นได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม ส่วนทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และ จังหวัดกระบี่ครับ โดยภาพรวมในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้คาดโดยภาพรวมแล้วประเทศไทยมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับผม สำหรับประเทศไทย จะมีหนักอยู่ทางภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ และก็ภาคใต้ด้วยครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนกันครับ เรามาดูแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมก็ยังใช้เมื่อวานนี้อยู่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากข้อมูลยังไม่ไม่มาครับผม แผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ถึงหนักมากประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นการทบทวนกันก็แล้วกันนะครับ โดยคาดการณ์ว่าบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือสีแดงนะครับ ได้รับฝนปริมาณตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไป ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม พื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ต่อด้วยทางภาคตะวันออกได้แก่จันทบุรี ตราด ทางภาคใต้ก็ได้แก่ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น คือได้รับน้ำฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับผม จังหวัดหนองคาย อุดรธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ครับ และก็ทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง ส่วนทางภาคใต้เริ่มมาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไป ของประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากพายุโซนร้อนซูลิกได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและดีเพรสชันแล้ว และเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ ภาคตะวันออกและอ่าวไทยนะครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับผม สำหรับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรือเล็ก ส่วนเรือเล็กนั้นบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม สามสิบหก ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือนั้น ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยา ทางภาคเหนือนะครับผม ได้แยกการพยากรณ์อากาศออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง และ ภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัด โดย มีรายละเอียดในการพยากรณ์ฝน ฝนตก ปริมาณฝนตกนะครับ คาดการณ์ว่าฝนจะตกนั้น ทุกอำเภอครับผม เรามาดูกันเลยครับว่าการพยากรณ์อากาศทางภาคเหนือจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ภาคเหนือตอนบน วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ จังหวัดน่าน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับภาคเหนือตอนล่างนั้นได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับผม และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เรามาติดตามสภาวะน้ำฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาของทางภาคเหนือกันครับผม โดยเมื่อวานนี้สำหรับแผนที่แสดงปริมาณฝนทางภาคเหนือใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ที่บริเวณสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังตกอยู่ที่เดิมที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุด โดยภาพรวมของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกกระจายนะครับผม ปกคลุมทั่วทุกจังหวัดนะครับ ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลาง เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันเป็นรายจังหวัดสำหรับทางภาคเหนือกันครับผม สำหรับคำขวัญประจำจังหวัดของทางภาคเหนือวันนี้ขอนำเสนอ วันนี้ขอนำเสนอคำขวัญประจำจังหวัดของสุโขทัยนะครับผม มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการ แม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุขครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน สิบห้า จังหวัดของทางภาคเหนือ เป็นรายจังหวัดกันได้เลยครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอขุนยวง แม่ลาน้อย แม่เสลียง อำเภอสบเมย ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่ปางมะพร้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย และอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงราย ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอเชียงแสน อำเภอเชียงของแม่แก่น อำเภอเวียงแก่น อำเภอดอยหลวง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอขุนตาล และก็อำเภอเวียงป่าเป้านะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอแม่สาย แม่ฟ้าหลวง แม่จัน อำเภอเมืองเชียงราย เวียงชัย อำเภอพญาเมงราย อำเภอเทิง ป่าแดด อำเภอพาน อำเภอแม่ลาว และอำเภอแม่สลวยครับผม อุณหภูมิสูงสุดประมาณการว่าอยู่ที่อยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าวันนี้เชียงใหม่จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอพร้าว แม่แตง อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอแม่ริม สันทราย อำเภอเมืองเชียงใหม่ หางดง สารภี สันกำแพง อำเภอสันป่าตอง อำเภอดอยหล่อ อำเภอสะเมิง อำเภอกัญญาณีวัฒนา อำเภอแม่แจ่ม แม่วาง จอมทอง อำเภอฮอด ส่วนอำเภออื่นๆ นั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับ เช่นแม่อาย อำเภอฝาง ชัยปราการ เวียงแหง เชียงดาว และอำเภอดอยเต่า อมก๋อย เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนวันประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่บ้านทิ อำเภอเมืองลำพูน อำเภอเวียงหนองส่อง อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอทุ่งหัวช้าง อำเภอลี้นะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางวันนี้มีสองอำเภอครับ คือป่าซางกับอำเภอแม่ทานะครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองปาน แจ้ห่ม อำเภองาว แม่เมาะ แม่ทะ เสริมงาม สบปราบ อำเภอเถินนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนั้น ได้แก่อำเภอเมืองลำปาง ห้างฉัตร เกาะคา และอำเภอแม่พริกครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอร้องกวาง อำเภอหนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอลอง อำเภอวังชิ้นนะครับ แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง คืออำเภอสองครับผม อุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านครับผม ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน จังหวัดน่านวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอเวียงสา นาน้อย นาหมื่นนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติ เชียงกลาง ภูเพียง อำเภอทุ่งช้าง ปัว บ่อเกลือ สันติสุข แม่จริม สองแคว ท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน และอำเภอบ้านหลวงนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยา ศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ สำหรับจังหวัดพะเยาวันนี้โดยรวมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอ อำเภอแม่ใจ อำเภอเมืองพะเยา อำเภอ ดอกคำใต้ อำเภอปง และอำเภอเชียงม่วนครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอภูซาง เชียงคำ อำเภอจุน และอำเภอ อำเภอภูก้ามยาวนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน ภาพโดยรวมของจังหวัดตากวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่ท่าสองยาง แม่ละมาด แม่สอด พบพระ อำเภออุ้มผางครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอสามเงา บ้านตาก อำเภอเมืองตาก และอำเภอวังเจ้านะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม วันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน โดยภาพรวมของจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่เขาค้อวังโป่ง อำเภอชนแดน หนองไผ่ อำเภอบึงสามพันครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่ลมเก่า น้ำหนาว ลมสัก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรี อำเภอศรีเทพครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอพานกระต่าย ลานกระบือ คลองลาน ปางศิลาทองนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนั้น ได้แก่โกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ไทรงาม ทรายทองวัฒนา บึงสามัคคี ชานุวรลักษบุรี และอำเภอคลองขลุงนะครับผม คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรครับผมศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ได้แก่อำเภอสากเหล็ก อำเภอเมืองพิจิตร วังทรายพูน ทับค้อ ตะพานหิน บางบุญนาค และอำเภอดงเจริญครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่อำเภอวชิระบารมี สามง่าม โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน อุตรดิตถ์วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับผม และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก ได้แก่อำเภอบ้านโคก ฟากท่า และอำเภอน้ำปาดนะครับผม ส่วนอำเภอท่าปลาและอำเภอทองแสนขันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักครับ และก็อำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลาง เช่นอำเภอเมืองลับแล อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอตรอน และอำเภอพิชัยเป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนของจังหวัดสุโขทัยกันบ้างครับผม สุโขทัยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัย กงไกรลาศ และอำเภอคีรีมาศครับผม ส่วนอำเภออื่นนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเป็นปานกลางนะครับ เช่นทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลก ศรีนคร ศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย และอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนของจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างครับผม ในวันนี้พิษณุโลกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่ชาติการ นครไทย วังทอง เนินมะปรางนะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่วัดโบสถ์ อำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบางกระทุ่มครับผม ส่วนพรหมพิรามและบางระกำนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ โดยภาพรวมของจังหวัดทางภาคเหนือวันนี้ ก็จะอยู่ในลักษณะฝนตกในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับผม อาจจะมีบางจังหวัดที่ ที่อยู่ตาม ที่คาดการณ์ว่ามร มรสุมหรือ depression จะผ่าน จะมีลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากนะครับผม ซึ่งจะทำให้ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับในจังหวัดที่มีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร กำแพงเพชรนะครับ อาจจะรวมไปถึงจังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ด้วยครับผม มีน้ำเข้ามาเพิ่มนะครับ ฝนเข้ามาเพิ่มขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ได้นะครับผม เนื่องจากว่าทางภาคเหนือนั้น พื้นที่ ภูเขาส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่รับน้ำจนชุ่มแล้วนะครับผม ซึ่งจะทำให้ อาจจะมีการพังทลายของดิน เกิดขึ้นได้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการ โดยเฉพาะศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือนะครับผม และก็และก็หน่วยงานทางการป้องกันภัยประจำจังหวัดครับ เขาจะแจ้งเตือน ทิศทางของพายุ Depression ซูลิกนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม